วันนี้ที่เรามาทดสอบกันก็จะเป็น นี่ครับ ตู้ซับครับ ตู้ใหญ่มาก หนักมากนะครับ ก็เป็นตู้ซับของ Bose นะ พื้นที่เราก็จะไม่พอนะครับ เราก็ มาต่อ ตัวนี้เราจะต่อเป็นลำโพง ซ้ายขวา นะครับ แล้วก็ตัวตู้ซับนะ ที่ตัวตู้ซับนี่ก็จะมีสาย control นะครับนี่สาย control ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เป็นแจ็ค เสียบอย่างนี้นะครับ ก็จะมีสัญญาณเสียงนะครับแล้วก็มีแจ็ค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ สายก็ยาวมากครับตัวนี้ก็น่าจะมาสายประมาณสักสิบเมตร ตัวนี้นะครับ นี่เราก็มาต่อสาย control ตรงนี้เป็นสาย control นะ ต่อไปแล้วนะ ตรงนี้เสียบสาย control นะครับ ตรงนี้เสียบสายลำโพง ก็ดูกันครับ front คู่หน้านะครับ ตรงนี้เป็น surround นะฮะ surround cen surround แล้วก็ตรงนี้เป็น center นะครับนี่เป็นคู่หน้านะครับ คู่หน้าแล้วก็ใส่กับคู่หน้า เราต่อแค่นี้ก่อนนะครับ ลำโพง center surround เราก็ยังไม่ได้ต่อนะครับ สายไฟ ต่อกับชุด system นะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่เป็นลำโพงซ้ายขวานะ ที่เป็นลำโพงลูกเต๋านะครับนี่ อะแดปเตอร์ที่ใช้ก็ สิบสองโวลต์นะ การต่อก็ประมาณนี้นะครับ เราทดสอบก็ทดสอบกับ อ่า ตัวนี้เป็นตัวส่งสัญญาณ เอฟ เอ็ม นะครับ เราก็จะทดสอบกับเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะฮะ ตัวนี้เราเป็นเครื่องส่งสัญญาณ เอฟ เอ็ม บลูทูธนะครับ เราก็ ดัดแปลงมาจากของติดรถยนต์ ทีนี้ก็ on switch เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทนะ เบาเสียงก่อน ตัวนี้เราเปิดจาก บลูทูธนะครับ ที่ต่อมาจาก ตัวบลูทูธติดรถยนต์นี่นะครับ ไว้ส่งสัญญาณมานะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นคลื่นเดียวกันนะครับ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ กลายเป็นเพลงนี้เลย แปดสิบเจ็ดจุดห้า ครับ โอเคครับ เราก็จบการรีวิวนะครับ